แกงไก่หน่อไม้ ไข่พะโล้แล้วก็ปลาสวายทอด พิเศษด้วยนะ อร่อยมาก แต่ข้าวร้อนอีก ไม่ไหวเลย กินข้าวแกงข้างถนนก็อร่อยนะ อย่าหาว่ากับข้าวข้างถนนไม่อร่อย ร้านอยู่แถวๆข้างทางอย่างเงี้ยอร่อยมาก บางร้านไปเจอแบบ รสชาติแบบเด็ดๆเลยอ่ะโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ ปลาสวายทอด เป็นยังไงเนาะเหมือนปลาอินทรีป่ะ <laughs> บ้านผมมีแต่ปลาอินทรีทอด อันนี้เนื้อคล้ายๆปลาอินทรีเลยทีแรกก็นึกว่าปลาอินทรีที่ไหนได้ปลาสวาย เค็มๆมันๆ ยอด ข้าวร้อนไปหน่อย <laughs> แต่ข้าวไม่ร้อนก็ไม่อร่อยนะ บางร้านที่เราไปกินข้าวแกงนะ ถ้าข้าวเขาไม่ร้อนมันก็แลดูแบบจืดๆยังไงไม่รู้อะ ข้าวร้อนๆจะได้สดชื่น ขอน้ำปลาสักนิดนึง เจ้านี้น้ำพริกน้ำปลาเขาใหม่นะ บางเจ้านะโอ้โหเปิดมานี่พริกแบบเก่าๆเลยอะ <laughs> เก่ามาก3 วันแล้วอะไรเงี้ย อันนี้พริกยังสดอยู่เลยนี่สดๆเลยครับพริกสดๆอ๋อ มองไม่เห็นนะ พริกสดๆมันก็น่ากินไง ตอนนี้ผมจอดแวะกินข้าวที่จังหวัด น่าจะสิงห์บุรี เพิ่งจะเดินทางกลับมาจากเชียงใหม่ ตื่นมาตั้งแต่เช้าขับรถมาจากลำปาง ตอนนี้ถึงสิงห์บุรีแล้ว ก็ไปเที่ยวเชียงใหม่ก็สนุกดีนะ มีความสุข happy ดี ได้เจออะไรแปลกหูแปลกตาเยอะมาก อย่างเช่น ภูเขาสวยๆ ปูชนียสถานแบบเก่ามากโบราณมากเลยอะไรประมาณเนี้ย ไม่เคยเดินทางมาเชียงใหม่ประมาณ15 ปีแล้วอะ ก็มีโอกาสได้มาอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจนะที่ได้มา จริงๆก็อยากจะรอวันที่1เพื่อจะขึ้นไปดอยอินทนนท์ทีนี้มันต้องรออีกหลายวันนะก็เลย ไม่รอ เดี๋ยวกลับไปทำสวนหมากที่บ้านก่อน ตอนนี้หญ้ารกรุงรังไปหมดแล้ว <laughs> อาจจะต้องไป ออกมาเที่ยวสัก10 กว่าวันแล้ว จะต้องกลับบ้านครั้งหนึ่งเพราะว่าเราจะได้ไปทำสวนด้วย สะใจเลยอ่ะชามเดียวอยู่อ่ะ บอกป้าข้าวเยอะๆนะ ป้าจัดมาให้เต็มที่เลย แกง <coughs> เฮ้ย กินข้าวไปพูดไปไม่ดีเลย เนาะ ป้าแกจะมีน้ำพริก น้ำปลาดูเด็ดพริกสดมากเลย บางร้านนะคือไม่สดไม่น่ากิน คือถ้าทำใหม่ๆได้ทุกวันก็ดีนะ ลูกค้าจริงๆชอบทุกคนแหละนะครับ ฝากด้วยสำหรับคนที่ทำแบบร้านอาหารตามสั่งอะไรเงี้ย น้ำพริกเกลือน้ำพริกปลาอะไรเงี้ยก็พยายามให้มันใหม่ๆหน่อย แล้วก็ คนบริโภคเขาจะได้แบบโอ้โหของใหม่น่ากินใช่ไหมนึกออกไหมครับว่าบางที เพื่อนๆเปิดมาเนี่ย โอ้โห คือพริกนี่ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่3 วันที่แล้วนะฮะ มันเหี่ยวดำจนน้ำปลานี่ สีออกแบบเข้มๆ <laughs> คือมันมองแล้วมันไม่น่ากินนึกออกไหมครับ ซึ่งอย่าลืมนะว่าของกินเนี่ยนะครับถ้ามองดูน่ากินนะฮะจะไม่อร่อยมันก็ยังดูน่ากิน แต่ถ้าของดูน่ากินไม่น่ากินนะฮะคนไม่ทันได้ลองเขาก็ดูแล้วว่ามันไม่น่ากินประมาณนั้น จริงภาพลักษณ์อย่างนี้มันก็น่าจะต้องมีไว้ก่อนเนาะ แต่ร้านป้าเขาใหม่เลี่ยมเลย ลุยกันต่อ ปลาสวายทอด แกงไก่ใส่หน่อไม้บางๆไข่พะโล้จัดไป ใส่น้ำปลาเหยาะไปนิดหน่อยกำลังดีกำลังดี ผมว่าครั้งแรกนะที่ได้กินปลาสวายทอดเนี่ย <laughs> ผมนึกว่ามันปลาอินทรี หน้าตาเหมือนปลาอินทรีเลย เนื้อมันคล้ายๆเลย ตาเขาหั่นเป็นแง่งๆแง่งๆเหมือนปลาอินทรีเป๊ะ พอชี้ไปบอกเอาปลานี่ชิ้นหนึ่งปลาบอกปลาสวายแมวจบเลย <laughs> ลองกินดู แล้วเมื่อกี้นะฮะ ผมจะจอดแวะอยู่ร้านหนึ่ง คือจอดไปแล้วแหละ กำลังจะจอด ตกไฟเลี้ยวซ้ายชิดซ้ายแล้วเพื่อจะจอดไปกินข้าวร้านที่เลยมาแล้ว ปรากฏว่าหมาในร้านวิ่งออกมาเห่าวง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  เฮ้ย แม่ค้าครับถ้าคุณเปิดร้านอาหารตามสั่งอยู่ข้างถนนคุณอย่าไปเลี้ยงหมาครับถ้าเลี้ยงก็ต้องล่ามไว้ให้ดีครับ ถ้าคุณเลี้ยงหมาแล้วคุณปล่อยหมาแบบออกมาเพ่นพ่านนะฮะเห่ารถชาวบ้านเขาเว้งว่างเว้งว่างแล้วลูกค้าที่ไหนเขาจะเข้าไปกินร้านคุณล่ะครับถูกต้องไหม <laughs> มาเห่ารถผมเนี่ยผมขับรถออกเลยไม่กินเลย อดได้เงินเราเลยเนาะ แล้วเราก็อดกินข้าวร้านเขาด้วย <laughs> จริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยงหมาเนี่ย แล้วเราทำร้านอาหารตามสั่งหรือว่าร้าน ขายกับข้าวตามท้องถนนตามข้างถนนหรือว่าตามอยู่ริมทางอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเราต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราเนาะสำหรับคนที่กลัวหมา บังเอิญว่ามันเป็นผมด้วยไงถ้าเป็นคนอื่นเขาคงจะจอดกินนะเขาไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ผมกลัวหมาไง <laughs> ผมไม่ชอบหมาผมกลัวหมา ผมก็ขับรถออกมาเลยโดยที่ไม่ลงจากรถเลย แหมหวังว่าจะกินข้าว ร้านนั้นให้อร่อยอร่อยอุตส่าห์แฝงท้องมาตั้งแต่ลำปาง ยันสิงห์บุรีแล้ว แต่ร้านป้าก็ไม่ผิดหวังนะอร่อยเหมือนกัน ใช้ได้ ของเขาไม่เจ๊อ่ะ เอาได้ วัดสองพี่น้อง วัดไผ่ดำ อยู่แถวๆปากทางเข้าวัดสองพี่น้องวัดไผ่ดำ ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นจังหวัดสิงห์บุรีแล้วล่ะ เพื่อนๆคนไหนผ่านมาจากถนนเอเชียเนี่ยเส้นเนี้ยกลับจากเชียงใหม่ มาจากชัยนาทเนี้ยแวะกินได้อร่อย ไม่ผิดหวังไม่เสียที่ที่แวะหมาไม่มีด้วย หรือว่ามี ไม่มี <laughs> กินข้าวเช้าไม่ตรงเวลาสักวัน อร่อยอร่อย ใกล้แล้ว เหลืออยู่น้อยนึง อร่อยอร่อยใช่ไหม ไก่แกก็ เลาะกระดูกออกหมดเลยกินแล้วไม่ต้องกลัวขบฟัน ผมจะเลือกกับข้าวที่ว่ามันไม่ค่อยมีกระดูกไงเพราะว่ามีกระดูกแล้วบางทีกินเร็วๆแล้วมันแทงเหงือก เลือดออกเจ็บ <laughs> ใกล้หมดแล้ว สุดยอด ไข่พะโล้ก็อร่อย ปลาทอดก็อร่อย แกงไก่ก็อร่อย แกงไก่ก็อร่อย สุดยอด อร่อยจริงๆไม่ใช่แกงว่าเหือแตกเลยเลยเผ็ดด้วยเผ็ดร้อนเลย ถ้าท่านขับรถมาสายเอเชียเนาะเส้นนี้เนาะ มุ่งหน้ามาจากชัยนาทนะ ผมว่าตรงนี้น่าจะเลยจังหวัดชัยนาทมาแล้วน่าจะเป็นสิงห์บุรี แวะร้านป้าดูนะครับ อร่อยมาก ยอด นี่ครับร้านป้าให้ดูบรรยากาศ หมดแล้ว อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยใครว่างๆขาเข้ากรุงเทพแวะได้นะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ